สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ยายติ๋วมาหลังบ้านพี่น้องมาอยู่หลังบ้านในมื้อนี้ ผู้ใดอยากมาหายายติ๋วมาเด้อพี่น้องมื้อนี้เราสิพามาเบิ่ง อัน หยังมาเบิ่งนำกันพี่น้อง อันนี้ก็คือ อืมยายติ๋วสิบอกพี่น้องบ่นอ อันนี้คือทองคำพี่น้อง ที่ยายติ๋วได้เฮ็ดไว้เก็บไว้มาสองปีแล้วพี่น้องอันนี้ก็คือทองคำยายติ๋วมามาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าทองคำยายติ๋วสิเป็นอีหยังพี่น้อง ทองคำอีหลีเด้พี่น้องเป็นทองคำเล่น ทองคำยายติ๋วมาอยู่เมืองเยอรมันนี่ล่ะยายติ๋วได้เฮ็ดไว้สองปีแล้วนี่ทองคำเราได้ เก็บรักษาไว้ได้สองปีพี่น้องมาเบิ่งนำกัน ยายติ๋วสิเบิ่งกันนะพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งทองคำยายติ๋ว ได้ละทางเปิดเพิ่นทางใดล่ะ อึ๊บ พี่น้อง นี่แหละทองคำยายติ๋วพี่น้อง อันนี้ว่ามันธรรมดาที่พี่น้องหากินก็ยากมาเบิ่ง นี่แหละพี่น้องหัวใจของยายติ๋วทองคำว่าคักเด้พี่น้อง เบิ่งดูเป็นตะปิ้งแซ่บบ่พี่น้อง เก็บมาไว้ได้สองปีแล้วพี่น้องเบิ่งดู ผู้ใดอยากนะ ผู้ใดอยากเบิ่งทองคำนำยายติ๋วเข้ามาเด้อพี่น้อง อันนี้ก็คือทองคำแล้วหัวใจของเราล่ะพี่น้องมื้อนี้ ที่เราพาพี่พาน้องมาเบิ่งแล้วว่าเรามีทองคำพะนะพี่น้อง เราคือมาคุยคักแท้ว่ามีทองคำยายติ๋วนะเบิ่งดูพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ทองคำนี่บ่แม่นใส่คอใส่แขนเด้พี่น้องใส่ปาก <laughs> ทองคำยายติ๋วพี่น้อง นี่ล่ะ คุทองคำเล่าพี่น้องเบิ่งดูพี่น้อง ยายติ๋วสิเปิด เปิดอันกุนี่พี่น้อง แม่ พี่น้อง เราบ่มีแนวเฮ็ดซั่นตัวบัดนี้เราก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งทองคำเรา นี่ล่ะเรามาอยู่ประเทศเยอรมันได้ยี่สิบปีพี่น้องแล้วก็มีทองคำอยู่สอง อันถังพี่น้อง พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ ผู้ใดอยากนำยายติ๋วนะโอ้ยเขามากินน้ำเหล้าเด้อพี่น้องนี่ล่ะเราเราเราสะสมทองคำมาได้สองปีนี่พี่น้อง ผู้ใดสิว่าโอ้ย ยายติ๋วเจ้าคือโม่แถวซั่นเด้เจ้าสิมีทองใส่มาใส่ว่าซั่นเด้เขาว่าเนาะ นี่ล่ะทองคำยายติ๋ว ใส่หำหอมบ่พี่น้องหอมห่วยห่วยพี่น้องเบิ่งปลาแดกยายติ๋วแหม พุ่นน่ะ แข็งแกแดอยู่พี่น้อง <laughs> เฮ้ย แซ่บเป็นตาแซ่บครับพี่น้องเบิ่ง
Das stinkt doch.
อันแฟนยายติ๋วค่ะเราเลยเปิดถังอันทองคำแล้วแล้วว่าโอ้ยข่อยคือมาเหม็นหลายแต่ทองคำเจ้าว่าซั่นนี่เพิ่นว่านี่ล่ะทองคำข่อยซั่นดอก อันคันยายติ๋วเปิดยามใดใจเราสิ ก็เข้าใจอยู่ดอกพี่น้อง เราเหม็นหลาย เห็นบ่พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มีแต่ตอนอ่อยต่อยพี่น้องเบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง หอมหอมหอมห้ำพี่น้อง อืมปลาแดกนี่แหละทองคำยายติ๋วนะพี่น้อง เนี่ยว่าทองคำยายติ๋วนี่บ่ได้ห้อยคอพี่น้องเอ้ยอืม แซ่บกินยามใดแซ่บยามนั้นเอามาปิ้งนี่ก็หอมห่วยๆอยู่พี่น้อง เบิ่งยายติ๋วตักขึ้นมีแต่ห้ำเด้อพี่น้อง เห็นคักบ่พี่น้อง ยายติ๋วสิท้าวขึ้นให้เบิ่งนี่ล่ะทองคำยายติ๋วพี่น้องจ๋า หอมหอมพี่น้อง เป็นตาทอดแซ่บบ่พี่น้อง สิขวบปีอันทั้งนี้ทั้งนี้นี่บ่ทันได้ถึงปีพี่น้องทั้งนี้เด้นี่ทั้งนี้บ่ทันได้ฮอดปีทั้งนี้นี่พี่น้อง สองปีแล้วนี่ ยายติ๋วก็ปิ้งกินตลอดพี่น้องยายติ๋วก็ปิ้ง อืมเห็นบ่ หอมห่วยๆอยู่พี่น้อง ยายติ๋วบ่ได้ไปซื้อปลาแดกตลาดเด้ยายติ๋วก็กินของเจ้าของยามอยากแล้วก็เอามาปิ้งกินเบิ่งพี่น้องหอมหอมนี่บ่แม่นหยังเด้อันนี้ห้ำ ยายติ๋วใส่ห้ำพร้อมพี่น้อง ข้าวคั่วก็ใส่ห้ำก็ใส่พี่น้องนี่ล่ะนี่ล่ะยายติ๋วว่า อัน ไหอันอันนั้นคุทองคำยายติ๋วที่ยายติ๋วว่าพาพี่พาน้องมาเบิ่งทองคำยายติ๋วอยู่หลังบ้าน นี่ล่ะพี่น้องเห็นบ่ มีแต่ตอนอ้วตัว พุ่นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง หอมหอมแต่ว่าแฟนยายติ๋วว่าเหม็นพะนะพี่น้องยายติ๋วละหอมว่าซั่นหอมห่วยๆอยู่พี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วอย่าลืมกดติดตามเราเด้อพี่น้องแค่นี้ล่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ